ครับก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับกับผมนายอำนาจแตงโสภา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลใจงามนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่เกษตรกรด้วยนะครับก็คือเรื่องของการปลูกเมลอนในโรงเรือนนะครับในนามของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้ปลูกเมลอนบ้านหนองคางครับในส่วนความรู้สึก ของปีที่ผ่านมานะครับก็ มีความรู้สึกยินดีนะครับที่ได้ร่วมกับคณะทำงานของสสวและก็ มหาวิทยาลัยธัญบุรีนะครับที่ได้ร่วมโครงการเป็นคลัสเตอร์นะครับ ในครั้งที่ปีปีที่ผ่านมานะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ในส่วนของเกษตรกร ของกลุ่มผู้ปลูกเมลอนนั้นนะครับได้รับความรู้ ใหม่ๆเข้ามามากพอสมควรนะครับซึ่งในส่วนผมเองนะครับก็เห็นว่าการที่เรานะครับได้ มีเครือโครงข่ายเป็นเครือข่าย ในเรื่องของการอบรมนะครับเป็นผู้ดูแลเรานั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีอันหนึ่งนะครับซึ่งน้อยกลุ่มนักที่ จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือ จากโครงการอันนี้นะครับ ครับ ในปี ในปีปัจจุบันนะครับปีหกสามนี้นะครับก็คือความคาดหวังของผมนะครับก็คิดว่า จะได้รับความรู้นำมาต่อยอดนะครับมาต่อยอดกับ ปีที่ผ่านมานะครับก็หวังว่านะครับ จากในส่วนที่ทำมาปีที่ผ่านมานั้นนะครับ ได้ระดับหนึ่งปีนี้คิดว่าจะมีการต่อยอดให้ไปอีกระดับหนึ่งก็คือเดินไปอีกหนึ่งก้าวนะครับ ครับในส่วนของสสวนะครับ กับม.ธัญบุรีเนี่ย ก็ในส่วนผมเองนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับของกลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับไม่ใช่เฉพาะกลุ่มของ ผู้ปลูกเมลอนนะครับกลุ่มอื่นๆนะครับ คิดว่า ถ้าได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากสสวและก็ม.ธัญญานั้นจะเป็นประโยชน์สูงสุดกับตัวเกษตรกรและก็ประเทศชาติต่อไปครับ